แอฟทักษอรโพสต์รูปภาพล่าสุดสะดุดตาใส่เสื้อเอวลอยซูมกันไอจีแทบแตก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ก็ทำเอาหลายคนกรี๊ดที่ฝันเป็นจริงค่ะหลังจากแอฟทักษอรและทิมพิธาได้เจอกันแล้วแถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมีน้องปีใหม่และน้องพี่พิมพ์อยู่ร่วมเฟรมด้วยซึ่งหลายคนก็มองว่าเป็นภาพครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะซึ่งต่อมาชาวเน็ตก็จับโป๊ะทิมพิธาได้ค่ะหลังโผล่ใน IG ของแอฟทักษอรโดยมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะได้ออกมาจับโป๊ะทิมพิธาหลังจากได้นำ IG ที่เป็นบัญชีการเมืองไปกดไลค์รูปของแอฟกับน้องปีใหม่ค่ะซึ่งความจริงแล้วบัญชีดังกล่าวไม่ได้มีการ follow แอฟทักษอรนะคะหากจะเห็นรูปก็ต้องเป็นการค้นหาเพื่อเข้าไปดูโดยเฉพาะค่ะและล่าสุดต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาแฟนๆกรี๊ดหนักมากค่ะเพราะดูเหมือนกับว่าแม่แอฟทักษอรยิ่งดูสวยเปรี้ยวขึ้นทุกวันค่ะโดยคราวนี้แอฟทักษอรได้อวดลุคเอวลอยที่ต้องบอกเลยว่าน้อยครั้งที่เราจะได้เห็นกันนะคะก็ไม่รู้ว่าทำไมนับวันคุณแม่ยิ่งดูเปรี้ยวขึ้นได้ขนาดนี้ค่ะ